ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวคู่จิ้นนะคะ ของคู่หนุ่มพีคกองทัพพีคแล้วก็นางเอกสาวสุดสวยนะคะ อย่างสาวมิ้นท์รัญชน์รวีกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะนาทีนี้นะคะต้องบอกเลยว่าโอ้โหสองคนนี้ได้รับความสนใจจากแฟนๆเป็นอย่างมากนะคะ ก็คือ FC แฟนคลับเองเนี่ยต่างลุ้นต่างเชียร์อยากจะให้หนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีพัฒนาความสัมพันธ์ จากคู่จิ้นสู่คู่จริงเป็นอย่างมาก เพราะต้องบอกเลยว่าทุกๆ ครั้งนะคะ เวลาที่สองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันทีไรเนี่ยเรียกได้ว่าในเรื่องของเคมีเคใจ โมเมนต์ต่างๆของสองคนนี้คือน่ารัก แล้วก็เข้าขากันสุดๆเลยแหละค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าแฟนคลับก็ลงเรือจิ้นกันสนาน แต่ว่าใดๆเนี่ยในเรื่องนะคะ สถานะหัวใจ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะเป็นยังไงหลังจากนี้ ก็ต้องรอติดตามกันแหละคุณผู้ชมคะแต่ใดๆนะคะ เรามาฟังเรื่องสเปคของหนุ่มพีคกองทัพพีคกันบ้างค่ะ ก็คือแฟนคลับนะคะได้มีการเทียบช็อตที่หนุ่มพีคกองทัพพีคได้เผยถึงสเปคของตัวเอง พร้อมทั้งนะคะมีการเอาช็อตต่างๆ ที่หนุ่มพีคอยู่กับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีเนี่ยมาเทียบช็อตต่อช็อตนะคะโพสต์ลงในช่องทางโซเชียล ซึ่งก็คือคลิปวิดีโอดังกล่าวภาพดังกล่าวนี้เลยคุณผู้ชมคะโดยทางด้านหนุ่มพีคเนี่ยก็บอกนะคะว่าไม่ได้มีสเปคตายตัว แต่ว่าต้องเป็นคนที่พีคอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ support ได้ทุกๆเรื่อง อีกทั้งยังเป็นคนที่รักครอบครัว แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มเก่งค่ะร่าเริงนะคะ มีความสดใสให้กับทุกๆคน นี่ก็คือสเปคนะคะที่หนุ่มพีคกองทัพพีคได้ลั่นไว้แบบนี้ โดยแฟนคลับเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โหมีการเอาช็อตนะคะ ของสาวมิ้นท์รัญชน์รวีที่มีทั้งความน่ารักสดใสร่าเริงนะคะ เอามาเทียบช็อตกันลงในโซเชียลต้องบอกเลยค่ะว่างานนี้ หลังจากช็อตดังกล่าวนะคะ ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ย FC แฟนคลับรายอื่นๆ เมื่อเห็นแล้ว ก็อดที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวไม่ได้จริง ๆ ซึ่งแฟนคลับก็แซวแหละคุณผู้ชมคะบอกว่าตรงสเปคทุกข้อ เพราะว่าล็อกมงนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์อื่นๆ ตามมาอีกเหมือนกัน บอกนะคะว่าคู่นี้เหมาะสมมากๆ แค่ไม่เอ่ยชื่อเท่านั้นนะคะ คู่กันค่ะคุณผู้ชมคะไม่หมดอะยังมีคอมเมนต์ต่ออีกเหมือนกัน บอกว่าน้องมิ้นใช่ๆตรงสเปคทุกอย่างที่น้องพีคพูดเลยค่ะ เป็นคู่ที่น่ารักนะคะ เหมาะสมกันมากๆ#พีคมิ้นนะคะ น้องพีคมิ้นน่ารัก เหมาะสมกันที่สุด ชัดขนาดนี้เขารู้กันทั้งโลกแล้วพีคมิ้นโอ้โห เรียกได้ว่างานนี้แฟนคลับเองก็ไม่พลาดจริงๆ เมื่อเห็นแบบนี้นะคะช็อตต่อช็อตสเปคของหนุ่มพีคเป็นยังไงเนี่ยแฟนคลับก็มาเทียบช็อตบอกว่าตรงสเปคกับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียว นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะ ที่แฟนคลับเนี่ยลงเรือจิ้นหนักมากคุณผู้ชม ก็เป็นว่าเรื่องราวของหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์หลังจากนี้จะมีลุ้นพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ไหมอันนี้เองเนี่ยเราก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ